สวัสดีค่ะ น้ำเพชร passorn กับรายการที่จะแชร์ประสบการณ์ที่ได้พบเจอกับตัวเองค่ะ จนต้องเอ่ยคำว่า อย่างนี้ก็มีด้วย เราจะเสนอคำในตอนนี้ว่า ทำไมถึงไม่ได้ยินกันนะ ไปฟังกันเลยค่ะ ทุกคนเคยเจอเหตุการณ์ที่ทำให้ตัวเองสับสนกลัวและกังวลไหมคะ น้ำเพชรเจอกับตัวเองเลยค่ะ เมื่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมาได้ใช้ชีวิตปกติเลย ตื่นเช้ามา อาบน้ำ ล้างหน้า นั่งเรียน และก็เตรียมตัวออกไปทำงานค่ะ แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนกับทุกครั้ง ระหว่างที่นั่งรถไปทำงานค่ะ ก็เริ่มรู้สึกเหมือนไม่ได้ยินอะไรเลย หูอื้อขึ้นมาข้างหนึ่ง ตอนนั้นก็เลยเอามือค่ะ ดึงหูให้หูกว้างขึ้น เพราะคิดว่ามันน่าจะเกิดจากการที่น้ำเข้าไปในหู แต่ว่ามันก็ได้ผลนะคะทุกคน ผ่านไปสองสัปดาห์ก็ยังทำอย่างนี้อยู่เรื่อยๆ เข้าสัปดาห์ที่สามค่ะ สังเกตตัวเองว่าเริ่มรู้สึกอาการจะหนักขึ้น หูตอนนี้ทั้งสองข้างเริ่มไม่ได้ยินแล้ว และการดึงหูก็ใช้ไม่ได้ผลแล้วด้วยค่ะ เลยตัดสินใจถามพี่กูค่ะ พี่กูคือใครกันหรอนะคะ ก็คือ Google นั่นเองค่ะ อย่างที่หลายคนเคยทำกันใช่ไหมคะ หาคำตอบจากสิ่งที่เราสงสัย และพี่กูค่ะ ก็ให้คำตอบว่า มันเป็นอาการเริ่มต้นของหูหนวก พออ่านจบค่ะ ตอนนั้นหดหู่ใจมาก และคิดว่าตัวเองอายุ ยี่สิบสอง หูหนวกแล้วหรอ ยิ่งคิดมากไปกว่าเดิมค่ะ เพราะว่าคุณยายนะคะ ก็มีอาการหูหนวกด้วยค่ะ เพราะว่าไม่กล้าตัดสินใจไปที่โรงพยาบาลค่ะ เพราะว่ามีโควิด สิบเก้า ระบาดด้วย สี่สัปดาห์ผ่านไป มันเริ่มทนไม่ไหวแล้วค่ะ เลยตัดสินใจไปที่โรงพยาบาล รอคุณหมอเรียกคิว หลังจากนั้นก็เข้าไปที่ห้องตรวจค่ะ คุณหมอก็ได้มีการถามถึงอาการว่าเป็นยังไงบ้าง เป็นมานานแค่ไหน แล้วตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างค่ะ หลังจากนั้นค่ะ คุณหมอก็เริ่มส่องกล้องเข้าไปในหูของเราแต่ละข้าง เริ่มที่ฝั่งขวาค่ะ ความรู้สึกตอนนั้นเหมือนเราได้เรียนชีวะเลยค่ะ เราจะเห็นหมดเลยในรูหูเรามีอะไรบ้าง เห็นขนที่รูหู ขี้หูเล็กน้อย แล้วก็มันจะเหมือนถ้ำที่โล่งๆมากเลยค่ะ คุณหมอบอกว่าข้างขวาของเราเนี่ยปกติดีเลย มาต่อกันที่น้องตัวปัญหาข้างซ้ายของเราเลย ส่องเข้าไปในตอนแรกก็เหมือนกับข้างขวาเลยนะคะ แต่ต้องชะงัก เพราะเจอกับหินสีดำขนาดใหญ่ที่ปิดปากถ้ำไว้ นั่นก็คือขี้หูอุดตันเองค่ะ ทำให้เรารู้ว่าเราไม่ได้เป็นหูหนวกค่ะ เราแค่ขี้หูอุดตัน คุณหมอก็เลยทำการหยอดยาแล้วก็ให้เรารอ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ คุณหมอก็เริ่มทำการดูดขี้หูได้เลยค่ะ การดูดขี้หูนะคะ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ทุกคนคิดนะคะ แล้วก็ไม่เจ็บด้วย ความรู้สึกเหมือนมีลมกับน้ำแทรกไปตลอดค่ะ ด้วยความที่มันอุดตันมานานถึงหนึ่งเดือนค่ะ จำเป็นต้องใช้เครื่องงัดออกมา พองัดออกมาแค่นิดเดียวค่ะ แค่นิดเดียวจริงๆ ความรู้สึกตอนนั้นคือหูวิงมาก มันเหมือนได้ชีวิตใหม่เลยค่ะทุกคน ได้ยินทุกอย่างชัดเจนมากๆ และก็ชัดมากๆค่ะ พอดูดออกมาเสร็จ คุณหมอก็ให้จับดู มันแข็งมากจริงๆค่ะ ตอนที่จับก็รู้สึกอายมากค่ะ แต่คุณหมอบอกว่ามันไม่ได้เกิดจากการที่เราสกปรก มันเกิดจากการที่ขี้หูของเราอะค่ะ ไม่ยอมไหลไป และมันก็ไปสะสมกัน บางทีอาจจะเกิดจากการที่น้ำมันเข้าไปในหูค่ะ แล้วเราก็ไปปั่นมันเข้าไปอีก โดยปกติแล้วนะคะ มันจะไหลไปเองอยู่แล้วค่ะ ขี้หูตามธรรมชาติ แล้วก็ขี้หูตันค่ะ ถ้าเกิดได้เป็นแล้วนะคะ ก็จะเป็นตลอด แต่คุณหมอบอกว่าไม่สามารถบอกได้ว่าจะภายใน หนึ่งถึงสอง เดือน หรือว่า ห้า หก เจ็ด เดือนค่ะ คือถ้ารู้สึกว่าหูเริ่มอื้อแล้วเนี่ยค่ะ คุณหมอจะแนะนำให้มาดูดออกค่ะ จะดีกว่าเราไปร้านขายยานะคะ สำหรับใครค่ะ ที่มีอาการคล้ายกับเรา แนะนำไปพบคุณหมอได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัว เราจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเราค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ กับประสบการณ์ที่ต้องเอ่ยคำว่า อย่างนี้ก็มีด้วย สวัสดีค่ะ